สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากป้าแต๋นและลุงพลนะครับ โดยป้าแต๋นนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับที่ชื่อว่าชัยพลวิภานะครับโดยมีข้อความดังนี้ครับ เจ้าหูดีว่าค่อยดูแลเจ้าได้นะครับ ซึ่งโพสต์นี้นะครับจะหมายถึงอะไรนั้นก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ตีความกันไปมากมายนะครับ โดยมีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับภายหลังที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปมีข้อความดังนี้ครับ โดยคนแรกนะครับคือคุณจักรีนะครับได้คอมเมนต์ไว้ว่า เป็นกำลังใจให้ป้าครับจะอยู่ต่อไม่กลับเพราะวันที่สิบสี่ต้องมีธุระไม่ได้อยู่เลยจะอยู่ต่อสักพักนะครับ คนถัดมานะครับบอกว่า อดทนค่ะป้าแต๋นคนทั้งประเทศเขารู้กันอยู่ว่า พวกน้องของป้าน่ะกำลังทำอะไรอยู่สู้ๆนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า ขอเพิ่มเติมนะคะคนทั่วโลกค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าปล่อยเขาดิ้นไปเถอะค่ะคนที่ติดตามแต่แรกน่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเข้าใจลุงกับป้าดีและไม่ให้ราคาเขาเลย คนถัดมานะครับบอกว่า นี่แหละเป็นคำสาบานของลุงพลป้าแต๋น นี่ติดตามข่าวมาตั้งแต่วันแรกเลยนะไม่เคยขาดสักวันผลกรรมคนที่ใส่ร้ายลุงพลป้าแต๋นคำสาบานกำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ ดิ้นตลอดเวลาคนถัดมานะครับบอกว่า แต่พี่ตามข่าวมาตั้งแต่ต้นเลยนะ น้องคนแรกน่ะที่ช่วยลุงต่อมาหมอปลากับคุณน้ำฟ้าทุกคนทำด้วย ความรักจริงๆน่ะดีใจลุงเจอแต่คนดีๆ คนถัดมานะครับบอกว่า ลุงป้าอยู่เฉยๆดีแล้ว เขาต้องการยั่วให้เกิดการโต้ตอบทำลายชื่อเสียงทางอ้อมเราน่ะโต้ตอบไปดีก็ดีหมด ดีทัวร์ลงเราทำงานของเราไป คนถัดมานะครับบอกว่า อดทนไว้นะคะป้าความดีของป้ามีอยู่ในตัวมีคนเห็นมากมายป้าก็เป็นแม่ที่ต้องทำเพื่อลูกของป้าสู้ๆค่ะคนถัดมานะครับบอกว่า อย่าไปสนใจคำคนน่ะที่บ่หวังดี คนถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆอดทนนะ น้องทั้งสองคนมีความดีจะชนะทุกอย่างเป็นกำลังใจให้เจ้าคนถัดมานะครับบอกว่าเห็นได้ดีแน่ต่อมอิจฉาน่ะมันเลยพุ่ง ตอนเขาบ่มีน่ะบ่เคยสน คนถัดมานะครับบอกว่ากอดลุงไว้แน่นๆอ้อมกอดครอบครัวอบอุ่นแล้วลุงป้าน่ะเข้าใจกันอย่าปล่อยมือจากกันก็พอคนถัดมานะครับบอกว่า สงสารคุณพลคุณแตนค่ะสู้ๆนะคะความดีย่อมชนะทุกอย่างสักวันความจริงจะต้องเปิดเผย อย่างแน่นอนความลับไม่มีในโลกสู้ๆนะคะ ทำใจให้เข้มแข็งไว้ อย่าหวั่นไหวและอย่าอ่อนแอ คนต่อมานะครับบอกว่าอยากให้ลุงและป้าอยู่เฉยๆไม่ต้องไปสนใจเพราะเวลานี้เขาเหมือนเด็กเรียกร้องความสนใจยิ่งเราสนใจเขายิ่งดิ้นแต่ถ้าเราน่ะไม่ไปสนใจไม่ใส่ใจเดี๋ยวเขาก็หยุดไปเองเราไม่ต้องไปสนว่าเขาจะว่าอะไรไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปโต้ตอบทุกอย่างก็จะดีแก่ตัวเราเองค่ะเราต้องปล่อยวางนะ รู้ว่ามันทำยากแต่ถ้าทำได้น่ะมันจะเบาค่ะ ให้กำลังใจนะคะสู้ๆค่ะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองค่ะความคืบหน้าล่าสุด นายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นเปิดเผยว่าสิ่งที่เขาพูดในคลิป น่าจะเป็นการเล่าเรื่องในชีวิตจริงของตัวเอง เพราะตนนั้นยังคงต้อนรับพ่อแม่ของป้าแต๋นเสมอ ถ้ามาแล้วสบายใจตนก็ยินดีให้มาบ้านของตนนั้นรั้วไม่รอบขอบไม่ชิดอยู่แล้วใครจะเข้ามาตนก็ยินดีลุงพลเล่าว่าความรู้สึกที่มีต่อ ตาชาญยังคงเหมือนเดิมแต่ความสัมพันธ์คงจะไป สัมผัสเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ ความรู้สึก ต่อบุคคลที่ออกมาโพสต์ตนนั้นมองว่าเป็นการบอกเล่าความจริงของส่วนบุคคลตนไม่อยากจะไปติติง ส่วนถ้าน้องชายคนนี้ต้องการจะเข้ามาเยี่ยมตนก็ยินดีเสมอและยังกลับมาพูดกันดีๆได้ทุกวันนี้ตนก็เริ่มจะรู้สึกคุ้นชินไม่อยากจะเอาหลายๆเรื่องเก็บมาคิดให้เป็นทุกข์ ด้านป้าแต๋นนะครับกล่าวว่าตนรักพ่อแม่มาก ถ้าพ่อแม่จะย้ายมาอยู่กับตนตนก็ยินดี เพราะตนนั้นเป็นลูก ต้องเลี้ยงพ่อแม่อะไรที่ตนนั้นทำให้พ่อแม่ได้ตนก็จะทำ ทุกครั้งที่ตน กล่าวตักเตือน เหมือนพี่คนหนึ่งต้องการจะบอกกับน้องแต่ถ้าน้องยังดันทุรังทำ ตนคงจะห้ามไม่ได้และคงจะต้องปล่อยให้คิดเอง ตน ยังเป็นห่วงในฐานะที่เป็นพี่สาว ยิ่งพ่อแม่ตนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้เห็นหน้ากันเหมือนแต่ก่อน แต่ตนเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะเห็นสิ่งที่เราทำให้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวบน เฟซบุ๊ก ของนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่นั้นโพสต์รูปของตัวเองกับน้องชมพู่และเขียนกรอนแสดงถึงความคิดถึงที่มีต่อลูกสาวลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้คนแรกบอกว่าลืมสักระยะก็ดีนะปล่อยให้คิดได้ก่อนค่อยช่วยทีหลังใจไม่เป็นกลางลำเอียงปล่อยไปก่อน ไอ้ตอกับอีสอและอีตออีกคนมันก็ลูก ที่เบ่งออกมาเหมือนกันทำไมมันไม่ปกป้องแม่ทำไมมันมีความพยายามเอาพ่อแม่มาประจาน ความผิดอยู่ที่ไอ้ตอเพราะไอ้ตอน่ะมันขี้อิจฉามันกลัวพี่สาวพี่เขยเกินหน้าคนน่ะ บาปอย่างไอ้ตอ ไม่มีวันเจริญหรอกคนมานะครับบอกว่าใครผิดใครถูกย่อมรู้อยู่แก่ใจแต่การที่คนในครอบครัวพากันแสดงออกคนภายนอกเขามองออกมันน่าสมเพชควรจะพอกันได้แล้วนะน่าอับอายจริงๆคนมานะครับบอกว่าตาชาญยายสมควรป้าแตนก็ลูกคนหนึ่งนะที่สังคมเขาด่า ว่า คือตายายทำตัวแย่มากรักลูกแบบไหนน่ะไปสั่งสอนบักตอสองร้อยโน่น ว่าให้มันน่ะเคารพรักพี่สาวบ้างหยุดสร้างกระแสหยุดเหยียบย่ำใส่ร้ายพี่สาวได้แล้วคนมานะครับบอกว่าจะเห็นแก่ตัวกันไปถึงไหนป้าแตนสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ป้าแตนค่ะคนมานะครับบอกว่า ตายายสมควรน่ะควรจะรู้ตัวเองแล้วนะว่าครอบครัวน่ะถูกว่าเพราะใครยายรักลูกชายมากกว่าลูกสาว สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ยายน้องชมพู่นะครับยายสมควรตัดพ้อนะครับคนด่าแถมลูกดังแล้วลืมแม่จากกรณีนะครับที่มีคลิปเปิดความในใจของยายสมควรนะครับยายของน้องชมพู่เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวนะครับและมีการพูดถึงป้าแตนลูกคนโตด้วยนั้น เมื่อถามว่า มีคนด่าตาชาญด่าตัวเองจะรู้สึกอย่างไร ยายสมควรนะครับระบุว่า เพราะบางคนที่มาด่าก็เป็นคนที่ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรมาด่าขนาดนี้เมื่อถามว่าตอนที่ตัวเองโดนกระแสโซเชียลนั้นด่าอยากให้ลูกสาวคนโตคือป้าแตนมาปกป้องหรือไม่ยายสมควรนะครับระบุว่าอยากสิอยากรู้ว่าทำไมถึงปล่อยให้คนอื่นมาด่าแม่ด่าตาแบบนี้แต่เขาไม่สนใจแม่แล้วเขารวยแล้วไม่มาสนใจตรงนี้หรอก ยายหมดประโยชน์สำหรับเขาแล้วลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปว่าพวกเขานะครับจะรู้สึกอย่างไรนะครับ คนแรกบอกว่า บางทีพ่อแม่พี่น้องก็มาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรเกิดมาอย่าหวังพึ่งใครมีมือมีตีนก็ทำมาหากินกันไป คนถัดมานะครับบอกว่า ตอนวันแม่น่ะป้าแต๋นแกไปไหว้ยายน่ะ ยังไม่อยากรับด้วยซ้ำ ยังจะลุกหนีพอตอนนี้น่ะ ป้าแกรวยขึ้นมาแล้วก็ว่าลืมแม่ลืมพ่อยังไงกันเนี่ย คนถัดมานะครับบอกว่า ถามหน่อยนะเวลาลุงป้าไปทำงานไม่อยู่บ้านน่ะพวกคุณเคยคิดเป็นห่วงหลานบ้างไหมเคยคิดจะถามบ้างไหมว่าหลานจะกินอะไรอยู่กันอย่างไร ทั้งๆที่คุณอยู่ใกล้แค่นั้นเองน่ะ ห่วงหลานบ้างไหมก่อนที่จะให้เขาห่วงคุณน่ะคุณลองถามตัวเองกันก่อนนะ ว่าเคยห่วงพวกเขาบ้างไหม คนถัดมานะครับบอกว่า ใครกันแน่ที่ทำให้พ่อแม่โดนด่าถามใจตัวเองดูถามหน่อยว่าเป็นพี่น้องคลานตามกันมาจริงๆหรือเปล่าใช้สติคิดหน่อยใครทำให้พ่อแม่โดนด่า คนถัดมานะครับบอกว่ายามจนก็ย่ำยียามมั่งมีก็อิจฉา แม้แต่พ่อแม่แท้ๆก็หน้ามืดตามัวคนถัดมานะครับบอกว่า ลุงป้าเพิ่งจะลืมตาอ้าปากได้นิดหนึ่งเท่านั้นอย่าเพิ่งไปทวงบุญคุณกับแกเลยจ้า ค่อยเป็นค่อยไป ลูกรักพ่อแม่อยู่แล้วเขาไม่ใช่คนเหลือขอสักหน่อย คนถัดมานะครับบอกว่าบ้านนี้ทำแต่ละอย่างน่ะเดี๋ยวก็สงสัยเขาฆ่าหลานเดี๋ยวก็ดูถูกเขาว่าจนกว่าเดี๋ยวก็อกตัญญูและอย่างนี้น่ะมีหน้าบอกเขาไม่สนใจ คนถัดมานะครับบอกว่าตอนจนๆไม่มีอะไรก็ดูถูกเขาพอเห็นเขารวยเขามีเงินน่ะก็อยากได้เงินเขาไม่ให้กลายเป็นคนไม่ดีมักได้จังน้อบ้านนี้กลัวคนได้ดีจัง คนถัดมานะครับบอกว่า แม้แต่แม่ยังอิจฉาลูกเห็นลูกชีวิตดีขึ้นกลับมาพูดทำร้ายลูกครอบครัวนี้ทำไมอิจฉาคนในครอบครัวเดียวกันนะ หดหู่จัง